โอ
ว้าแล้วก็นี่ก็เป็นรถสิบแปดล้อขนส่งรถตักก่อสร้างอ่า
้ อืม
อีกคันหนึ่งที่สวยงามนะ
ได้
พัสดุดีหนา
อืม อืม
อืม ตัวรถเนี่ยตั้งตั้งแต่หัวถึงท้ายเนี่ย ยาวอยู่ประมาณสี่สิบห้าเซน
อืมมันมีตัวสไลด์เอารถลงด้วยเนาะ
อ่า ใช่ไหนน
อืมี่
ให้ดูรถตักใกล้ๆนะ
อืม
นี่มันสามารถงอได้ด้วย แล้วก็ตักขึ้นมาได้
ล้อมันเป็นยางไหม
ล้อเป็นยางจ้า
อื มเข็นเล่นได้หมด
อย่างหนาเลยนะ
เออ
อืม ก็คือเอาขึ้นมาเข็นบนนี้ได้
ก็คือเอาหัวมันก็ตักซ้ายตักขวา
นี่ แล้วก็ หางลากเนี่ย ตรงนี้หางลากที่สามารถถอดได้ด้วยใช
ถอดหัวมาเล่น่แค่หัวลากได้
ใช่เล่นแค่หัวลากได้ แล้วตรงนี้ก็สามารถเปิดขึ้นลงได้ด้วย
อืมน้องๆคนไหนมีรถหลายคันเนาะก็เปลี่ยนรถ
ใช่ก็เอามาเปลี่ยนรถตักออก
อืมได้
นี่ แล้วตัวหัวรถมันก็จะมี นี่ให้ดูใกล้ๆก่อน มีมันละเอียดนะ
อืม
เป็นงานแบบพลาสติกดีๆ
เล็งเข้าไปมีที่นั่งเนาะเอาหุ่นเข้าไปนั่งข้างในเนาะ
กดแล้วมีเสียงมีไฟนะ
อืม
มีสามเสียง มีเสียงสตาร์ทเครื่องด้วย เวลาเข็นก็จะวื้นวื้นอย่างนี้ อ่า
น่าเล่น คันใหญ่